หนึ่งสองสามสี่ห้าพระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนะครับนำบล็อกพิเศษนะครับนี่ให้พระเดชพระคุณหลวงตากดด้วยปฐมฤกษ์นะครับนี่เด้อนะครับ
เอาไทยเอาไทยเอาดิ
มาแบบชุลหุกนิดนึงนะครับ
เอาชูลงครับผมเขียนไปที่
ไม่ได้ตั้งใจนะครับ สายด่วนนะครับตุ้ง
นะครับกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับแสงมืดเหลือเกินนะครับนี่
กดเลยครับผม กดเลยครับ
พิมพ์ปฐมฤกษ์นะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงตา
เอาลงซื่อๆบ่
ครับผมกด
เมตตากดให้นะครับ
ครับ สวาสู้ลงเลยครับนี่ครับแล้วล่ะครับผม
นี่นะครับจะนำไปบรรจุโน่นนะครับ สมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ ในวันกฐินนะครับเนาะวันกฐินวันคล้ายวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อนะครับ
เอาละบัดนี้
นาน
ครับโอ้อืม
พระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญพร้อมทีมงานนะครับนี่ให้พระเดชพระคุณหลวงตากดเป็นพิมพ์
เอามีหยังอีกแล้วนี่
หนัก
ปฐมฤกษ์นะครับ
อ๋อ
ถ่ายภาพนิ่งได้หลายเด้อส่งให้ผมเด้อ
งามอยู่ตัวแล้วล่ะ
ไม่ได้ขึ้นมาอย่างสี่ครับผม
อืม
โอ้แหง
งามงามล่ะงาม
ครับแล้วก็มันสีได้ใส่จังสี่ครับผมจริงๆก็คือได้แล้วก็เอาลงจังสี่ครับผม
สาธุสาธุ
อันนี้บ่จริงบ่นี้
ลงปาก
<laughs>
นี่ครับลงปากในหนึ่งองค์ครับ
โอ
ในห้นึ่งองค์แล้วเนาะ
ครับจังสี่นะครับผม
โอ้ย พันองค์นี่มันก็แล้วแล้วนี่
ทำความ
หืม
หน่อย
มือหนึงนี่
บุรี
องค์ปฐมซื่อๆ
พอแล้วพันองค์
องค์ปฐมซื้อ
มันบ่ได้ไงเด้อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปมองจริงเดี๋ยวตอนเพิ่นเฮ็ดจริงอันนี้ให้พระเดชพระคุณหลวงตาอธิษฐาน
เอาเฮ็ดจังซี่บ่เดี๋ยวนี้
ครับผม
เนียงเนียงแล้วก็บีบลงครับ
หลวงตาครับ บีบ
มวลสารแม่นบ่ครับนี่
สิใส่ห้อยมือก็ได้ครับม้วนสารเรียบร้อยเบิดแล้วครับ
มวลสารมวลสารเรียบร้อยเนาะ
มันสารเรียบร้อย
สิให้ห้อยมือจังสี่ก็ได้ครับหลวงตาบ่ต้องเอาตัวนี้อิสวาสุก็ได้ครับ
บีบีบีลงนะครับ
นี่บ่
ครับ
ครับ
นี่นะครับนี่ครับ
เลี้ยงจังสี่นะครับกดจังสี่เลยครับ
เอาจังซี่บ่
ครับ
ครับกดลงจังสี่เลย
นี่
ครับผม
ครับผม
เมตตาให้พระเดชพระคุณหลวงตากดพิมพ์แรกนะครับ
เนียงเนียงลงครับ
อ่าเอ่อบ่ดอกครับพอดีแล้วครับบ่ต้องอันนี้แล้วครับ
เนียงเนียงลงแล้วครับบีบีบีลงครับ
เด้อจะได้
อันนี้ผมเอาเอาเต็มโพดครับผม
นำไปบรรจุที่สมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ
ผมเอาเต็มโพดครับผมหลวงตา
เนียงลง
ในวันบุญกฐินวัดบ้านเก่าบ่อนะครับสิบเก้าตุลาคมนะครับนี่
แต่ว่ากันมันต้องมันต้องตัดครับกันแนวนี้ที่ตัด พอดีแล้วครับหลวงตา
ภาษาอะไรว่าเนียง
ยังก็ แปดหมื่นสี่พัน องค์เลยเนาะ
เนียง
แปดหมื่นสี่พันองค์นะครับนี่
เอาลองเบิ่ง
นี่จังซี่ครับผมอันนี้มัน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 เต็มโพดครับหลวงตา
เนียงว่าแต่ภาษาเนียงว่าแต่จะว่าเนียงลง
ขอโทษขออภัยเสียงใน
มันเต็ม
ครับมันเต็มโพด
ฟิล์มนะครับ
ผมเอาไม้กับหลวงตา
นี่นะครับพระอาจารย์มหาบุญเดือนในคณะหัวหน้าคณะนะครับทีมงาน
นี่พอดีครับ ครับ
ปั๊มพระนะครับอยู่ใกล้กับที่ทำการของกระผมอา
พอแล้วครับผม
เอาจังนี้บัดนี้
ธรรมภาพนะครับตรงทำงานนะครับแต่ว่าตรงนี้ให้พระเดชพระคุณหลวงตากดก่อนนะครับนี่
เอา
เป็นพิมพ์ปฐมฤกษ์นะครับ
หลวงตาก็ พลิกออกเลยครับ
บี้ออกครับ
เอาตัวนี้กดนี่
งามอยู่ตัวแล้ว
ครับกดตรงนี้ครับ
บี้ออก ดันออก
ดันขึ้นมาจังซี่ครับผม
อ๋อ
นะครับ
ดันขึ้นมาสิเป็นกระแส
บรรยากาศจริงเสียงจริงนะครับแต่ว่ามืดนิดนึงนะครับ
อาจารย์เฮาบ่ต้องเอาใส่เครื่องปั๊มเลยบ่ครับ
ตาก อันนี้แหละพิมพ์มือ
จับได้
โอ้ตัวนี้พิมพ์มือบ่ครับ
นี่แหละ handmade
โอ้
อันพวกนั้นเขาก็กดกันกดปั๊มมันตั้งหาก
นั่น
โอ้
อันจับได้บ่ครับเฮ้ยสิเอาเข้ากล้อง
อันให้มันอันนี้ก่อนครับไว้อย่าเฝ้าไป
เออได้อยู่
โอ้ย
ไอ้จ๋ามันยังบ่ทันอันนี้ครับมันหมาดซะก่อนยังมาทาย
มันยังไม่ได้กล้ามครับ ให้มันกล้ามกล้ามก่อน
ให้มันหมาดก่อน
นี่นะครับนี่
เนาะเฮ็ดให้อีกจังหวัดหนึ่ง
มือจากบาทมือ
องค์ปฐมฤกษ์นี้นะครับสงสัยจะให้มือกล้องนะครับนี่
ทำได้สององค์เลยครับ
ฮะ
นี่สององค์ครับ
<laughs> ขอนะครับนี่
พิมพ์ต่อกับพิมพ์อันนี้ครับ
แล้วอุปทายแล้วครับ
นี่
มันเรื่องหนึ่งบ่นี่
ครับอย่างพิมพ์หนึ่งครับผม
โอ้ย
อืม
โอ้ย
แต่แบบเดียวกันเลยครับหลวงตาก็เอาตัวนี้ลงเลยนี่ครับ
เดือนะครับ อาจารย์มหาบเดือนกตปุญโญนะครับพร้อมคณะนะครับ
ตัวบังคับ นี่ครับหลวงตาก็ลง
มีองค์นี้ก็คงเป็น
เตรียมมวลสารนะครับมาให้พระเดชพระคุณหลวงตา
กดเลยครับบัดนี้
พระอุปสรรคนะครับตัวนี้ครับขอบคุณนะครับอาจารย์มหาวงศ์เดือนครับ
กดพิมพ์เป็นปฐมฤกษ์นะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับที่จะบรรจุ
ต้องตาหันใส่ใส่โต
ในพระเศียรนะครับ
คือหน่อยแต่
สมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ
บนบนหน่อยได้ครับหลวงตาพอดีมันสิลงลงอันนี้แล้วครับหลวงตากดบีลง
นู่นนะที่กำลังสร้างนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาปาลบนะครับนี่
ครับผม
นำเอามวลสารทั้งหมดของวัดบ้านเกาบอนะครับมารวมกันนะครับ
กด แล้วเสียตัวนี้กดนี่ก็ได้นี่ครับ
เอา
ให้ลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนทำนะครับ
เอาตัวนี้กดก็ได้อิสระสูง
มันขึ้นได้ได้เนี่ย
นำโดยพระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนี่นะครับหัวหน้านะครับนี่
บ่ครับ บ่ท่านเอาออกครับบ่ท่านอย่าเฝ้าเอาออกครับ อย่าเฝ้าครับหลวงตาต้องกดซะก่อนครับ
กำลังอธิบายนะครับนี่เสียงในฟิล์มนะครับ
มันมันจะมันขึ้น
บ่บ่เป็นหยังครับหลวงตานี่
บ่
ครับหลวงตาก็กด
โอ้ย
บี้บี้
นี่ ครับ
เออ
นี่จังสินะ
สิเป็ดเป็ด
นี่
ครับ
ออกค่อย
นะครับ
อืม
ครับ
โอ้ยเสียดายลายมือลูกตาได้ยุ่งหลัง
อ่ะ
ได้ได้อยู่
นั่นครับ
นี่นะครับที่เสร็จแล้วนะครับนี่
นี่กันมันกันมันมันมันเต็มมันเสียแน่นะครับ อันนี้รุ่นรอห้อยห้อยมือ
มีลายมือหลวงตาพร้อมด้วยบานโอ้ยมีจักองค์เนาะรุ่นนี้เนาะ
จำองค์นี้ละนี่
รุ่นผมขอไปแหงอยู่กุฏินะครับเด้อรุ่นองค์นี้ครับ
องค์
ขอไป
อ๋อ
ตากแห้งที่กุฏิเด้อรุ่นนี้นะครับนี่
อาจารย์รุ่นนั้นบ่ต้องดันเนาะครับอาจารย์ผมเอารุ่น
อัน
อันอัน
ติดมือแล้วครับออกบ่ได้ละรุ่นนี้ครับ
เต็มบ่
แต่มันเต็มจนลงบอกมันถึงแล้วครับแล้วก็ห้อยต้องตาย่ำย่ำเป็นห้อยมือคือเก่าครับ
นี่นะครับนี่นะครับนี่
พิมพ์ห้อยห้อย เก็บลิปอันพิมพ์
เด้อ
พิมพ์เล็บมืออันนี้ครับ
ญาติโยมนะครับผู้จะร่วมบรรจุรัตนมงคล
อยากรู้ตัวนี้
ว่าเป็นอย่างครับหลวงตาครับ
นะครับพระเครื่องนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงตารวบรวมมวลสารนะครับ
นั่นแหละครับหลวงตาฝากห้อยมือกดให้มันไปนั่นนะครับครับผม
ที่วัดบ้านเก่าบ่อทั้งหมดนะครับเป็นพระผงนะครับ แต่มีกี่พิมพ์ก็ไม่แน่ใจนะครับนี่แต่ว่าให้พระเดชพระคุณหลวงตากดก่อนนะครับนี่
โอ้อันนี้ อันนี้นี่ครับผมนี่อันนี้
บ่เต็ม
นี่
บ่ต้องเอาบีบดอก
นี่นะครับ
โอ้ตัวนี้
อาจารย์มหาวงเดือนกำลังแกะโอ้ยเสียดายลายมือพระเดชพระคุณอยู่ข้าง
พอพอบ่ต้องเดี๋ยวเอาออกครับ
ได้ครับได้
หลังได้เนาะ
ได้ครับ ไอ้คือกันของ
เอาตัวไม้อาจารย์
นี่นะครับ
พิเศษ
อืม
พิเศษโอ้พิเศษบ่เนี่ย
พิเศษ
โอ้ยเปลี่ยนบ่เนาะบาดนี้พิเศษ
นี่ครับ
ทำไมทำไม
เดี๋ยวเอาอีกมวลสารหนึ่งครับ
เอาอีกนะครับ อันมีจักแบบครับบันมีจักแบบนี่มีจัก
นี่แล้วสองบล็อกนี่
สองบอก
อันนี้อันนี้ handmade นี่
งานเฮ็ดเมก
อันนี้ handmade
บ่แม่นอันเดียวกันก็อยู่พุ่นบ่
อันนั้นไทยไทยเขาเรียกใส่ใส่ปั๊มแท่น
โอ้แต่แต่ว่าให้พระเดชพระคุณหลวงตาเป็นปฐมฤกษ์ก่อน
ปั๊มแท่นเครื่องยก อันอันก็พุ่นกับไปอันนั้นคือกันไปกดคือกัน
ไปกดคือกัน
แต่ว่าอันนี้วันแม่
วันแม่โอ้
เอากัน
โอ้ย
อะไร
นะครับข้อมูลก็ถามเอาตรงนี้นะครับนี่ส่วนประการใดนะครับเด้อนะครับติดมือเลยนะครับองค์นี้นะครับจะไปตากที่กุฏินะครับนี่
เอาน้ำใส่
บ่ครับอันคันใส่ก็ใส่แต่น้ำมันน้ำมันแก้วน้ำมันอันนี้ครับตัวนี้บ่คัน
มวลสารนะครับนี่นะครับนี่ปฐมฤกษ์ก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำนะครับ
เฮ็ดจังซี่แล้วก็
บรรจุพระพุทธสมเด็จพระพุทธโคดมบรมบารมีนะครับ
คันเฮ็ดม้วนไว้แล้วนี่ ได้ครับ ข้าวเดียวกับคันเฮ็ดเฮ็ดแล้วนะ
นี่นะครับติดมือเลยนะครับสงสัยจะเอาออกไม่ได้แล้วนะครับต้องกลับไปที่กุฏินะครับนี่
มันยากนำปั๊มม้วนสารครับผม เอา
บ่อัดแห้งก็ได้บ่
บ่ครับ
ฮะ
บ่อันนี้นะครับมันเต็ม
ต้องอัดแห้งบ่
อันไป
ถ้ามันเต็มบล็อกแล้วก็พอดีแล้วครับผม
ไปได้สูตรมาแต่ไสนี่แม่
เต็ม นะ
มันปกติหาเจ้าก็เฮ็ดแนวนี้บ่
เอา
เอาว่าซั่น
สูตรมันก็
สูตรก็สูตรมีอยู่
อันนี้ละ สัวเสียนี่มันก็มีมาตลอดลำโบราณมาละ
โอ้ย
มันก็
พระอาจารย์มหาวงศ์นะครับ
นี่ รีดออกกันนะครับมันมันมัน
ผมได้รุ่นพิเศษแล้วนะครับผม
เฮ็ดให้มันแปะๆ
ครับผมอันนี้
ได้ไปแล้วนะครับ
ติดมือเด้อ
มันมัน
อุปถาก
เด่นติด
เลยขอบมันครับ
ติดมือแล้วผมได้
รุ่นหนาดิ
ต้องตาหูดให้มันพอดีก็ขอบมันครับ
รุ่นนี้เลยครับ
มีลายมือของตาพร้อมเนาะ
เพื่อ รัวเลยครับ
เอามือหูดออกโลดครับหลวงตา
รุ่นพิเศษ
โอ้ย
พิเศษ
พระเดชพระคุณหลวงตาเรียกมานะครับให้
อันนี้เป็นอีกอันมวลสารหนึ่งคือกันนี่
ตรวจสอบภาพถ่ายนะครับถ่ายภาพยังไงไม่ได้ภาพหมู่นะครับได้แต่ภาพเดียวนะครับก็เลย
นั่นแล้วบ่โคตรเนี่ยไปตั้งแต่หม่องเดียวไว้แล้วบ่โคตรหา
ที่จุ่มอยู่เดียวดิ
แม่นคนบักหลายไทยแต่ผู้เดียว
คนมาหลายถ่ายคนเดียวนะครับเนี่ย
นี่เอานี่เลยครับ
เด้อนะครับ
เอาแล้วห้อยมือนั่นแหละ
สิแหงมือนึงแหงบ่ครับนี่
ตัวข้าวเดียว
ก็เดี๋ยว
ข้าวเดียวติ
เนี่ยมันกล้ามแล้วนี่ครับ
ข้ามเนาะพอดี
พึ่งแดดแล้วเขาพึ่งลมครับมันก็
นี่นะครับ ติดมือแล้วไม่สามารถที่จะคืนได้นะครับ
เปลี่ยนได้ครับ
จะได้มันนี่
นี่กลับที่กุฏิเลยนะครับนี่
ปิ้นเอาตัวนี้ทับ
โอ้ยตัวนี้
เออ